ค่ะ กินปลาส้ม วันนี้ปลาส้ม แหนมปลาส้มย่างจ้า อร่อย อร่อย แหนมปลาส้มย่างอร่อย อื้อหือ อื้อหือ กินกับพริก อื้อหือ แหนมปลาย่าง แหนมปลาย่างค่ะ อร่อยนะคะ อร่อย กินกับข้าว นี่กินง่ายๆ กินกับข้าวเหนียว แหนมปลาย่าง กินข้าวเที่ยงกันนะคะ แหนมปลาย่าง พริก เผ็ด <coughs> อื้อหือ อร่อย แหนมปลาย่างอร่อย ไปนะลูกนะ ต้องกินหมูยอ แม่แจ๋วบอก บอกเลยกินเลย อื้อหือ อื้อหือ ตลาดที่เราไปกับบ้านเขาดูไกลไหมอะ แต่เขาไปทุกวันก็ไม่ไกลมั้ง ฮะ
7-8 โล
อร่อย แซ่บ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  บางวันก็ไม่อร่อยนะ แต่วันนี้อร่อย แหนม อร่อย อร่อย แซ่บแซ่บ แซ่บคักขนาดเลย กินพริก แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ของแซ่บของนัวนะ แหนมปลาย่าง มื้อนี้แซ่บ หมดแล้วไป ไม่ถึง กินหมดไม่ถึง 3 นาทีเลย <laughs> กินข้าวเสร็จไม่ถึง 3 นาทีเลย เนาะ เว้ากันมัน โอ้ จะ 3 นาที ให้มัน 3 นาที หมดพอดี 3 นาที ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมแม่บุญลุงสิริค่ะ